คือเรามาเจอซุปตาเมืองไทยนะครับเสี่ยยูก็ไม่รู้ตัวจริงอยู่ไหนนะโอ้ยตายดิขอถ่ายรูปกับเสี่ยยูหน่อย <laughs> แล้วลองเขา นี่นะครับไหนอ่ะไหนเสี่ยยูอยู่ไหนอ่ะกูพบเสี่ยยูดิ ใช่เหรอ
ให้ตัวแล้วลบมาแล้วไหม
เสี่ยยูจริงรับบ้านนี่เลยโอ้ได้ครับฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหลพี่ นี่รถรุ่นนี้เขาเรียกรถรุ่นอะไรอ่ะ
ฮอนด้า
อย่าไม่
บีโอ
ฮะ
สุดยอดเลย
ขอบคุณมากพี่
โอเคโอเค โอ้โหขอหน้าพี่หน่อยเป็นหน้า
ได้เลยจัดไปครับ ลูก ได้เลยลุงโอ้พี่เจ้า สวัสดีพี่
สวัสดีครับผม
เดี๋ยวพี่นี่ชื่อกิจการพี่ชื่ออะไรอ่ะ
โฟตอนฮะโฟตอน Racing Oil ครับผมเป็นทีมแข่งโฟตอนนะฮะนี่เจ้ามาจากที่ไหนนี่
ลูกมาจากดินแดนทะเลทรายครับ